สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการดูหนังดูซีรีส์ให้ประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนมากเนี่ยหนังส่วนมากจะมีความยาวประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งถูกไหมครับ ถ้าเราดูด้วยความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า เนี่ยเอ่อมันดูแล้วเนี่ยมันจะดูลื่นไหลและไม่เร็วเกินไปนะครับ จะสามารถประหยัดเวลาจากหนังหนึ่งหนังสมมติหนังหนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ยถ้าดูด้วยความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า นะครับจะใช้เวลาเพียง หนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที คือประหยัดได้ถึง สิบแปด นาที แต่ถ้าดูหนึ่ง ดูด้วยความเร็ว หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับจากหนังที่ความยาว หนึ่งชั่วโมงครึ่งเนี่ย ก็จะเหลือแค่ หนึ่งชั่วโมงประหยัดเวลาได้ถึงสามสิบนาทีนะครับเรียกได้ว่าถ้าคุณดูหนัง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับสมมุติว่า หนัง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าดูสองเรื่องเนี่ยก็คือเอ่อ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับสองเรื่องก็จะเป็นประมาณ สองชั่วโมงกับหกสิบนาทีเนาะสมมุติว่าจะดูหนังสองเรื่องนะครับถ้าเราดูด้วย หนึ่งจุดห้าศูนย์ เนี่ย เราจะดูหนังสองเรื่องนะครับใช้เวลาสองชั่วโมงประหยัดเวลาได้ถึงหนึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับหรือดูด้วยความเร็ว หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย เราก็จะสามารถประหยัดเวลาได้ถึงสามสิบหกนาทีนะครับ เรียกได้ว่าถ้าใครอยากดูหนังหลายๆเรื่องเนี่ยประหยัดเวลาหรืออยากดูหนังให้ได้อรรถรสแล้วประหยัดเวลาเนี่ย แล้วดูไม่ให้ช้าเกินไปเนี่ยแนะนำว่าดู หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ นะครับถ้าอยากคำนวณความเร็วเนี่ยเข้าไปที่เว็บ poor table dot com ทั้งนี้เนี่ยในหลายเบราว์เซอร์นะครับรวมไปถึงไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือว่าเอ่อ Microsoft Edge เนี่ยจะมี Video Speed Controller Extension ให้ติดตั้งฟรีอยู่แล้วนะครับสามารถไปติดตั้งได้เลยนะฮะอันนี้ผมใช้ของ เอ่อ Chrome นะครับจะเป็น Video Speed Controller Extension ที่ใช้ฟรีแต่ Microsoft Edge ก็มีให้ติดตั้งฟรีเหมือนกันนะฮะ